สวัสดีครับ อยู่กับผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตล่าสุด 9 แข้งลิเวอร์พูลเดี้ยง พร้อมคาดวันคัมแบ็ก เริ่มต้นที่คนแรก ฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวโรดได้รับบาดเจ็บข้อเท้าหลุดและแตกนะครับ ระหว่างเกมที่พบกับลีดยูไนเต็ดซึ่งเอลเลียตเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อย และทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี รวมทั้งฟื้นฟูสภาพร่างกายได้อย่างรวดเร็วทำให้ยังมีโอกาสที่จะกลับมาลงเล่นช่วยทีมนะครับในช่วงท้ายซีซั่น คนที่ 2 แอนดรู โรเบอร์สัน เป็นนักเตะลิเวอร์พูลรายล่าสุดนะครับที่ไปเดี้ยงมาจากเกมรับใช้ทีมชาติ โดยคาดว่าเป็นการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่า ซึ่งทางหงส์แดงหวังว่าโรเบอร์สันจะไม่มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรง และเตรียมจับนักเตะเข้าตรวจอย่างละเอียดเมื่อเดินทางกลับมาที่เมอร์ซี่ไซด์เพื่อให้รู้แน่ชัดว่าจะต้องพักยาวหรือไม่ คนที่ 3 จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมหงส์แดง โดนทีมชาติอังกฤษส่งตัวกลับมายังต้นสังกัด เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ หลังเกมชนะแอลเบเนีย 5-0 ซึ่งคาดว่าอาการของเฮนโดไม่น่าจะหนักมาก และคล็อปก็หวังว่าจะสามารถเรียกความฟิตได้ทันลงเจออาร์เซนอล คนที่ 4 โรเบโต ฟิมิโนสำหรับฟิมิโนนะครับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าจากนัดที่ชนะแอตแลนติโกมาดริด 2-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งเจอเก้นคล็อปนะครับได้บอกไว้ก่อนเกมที่พบกับเวสต์แฮมว่าดาวยิงทีมชาติบราซิลน่าจะต้องพักไม่ต่ำกว่า 1 เดือน คนที่ 5 นาบีเกอิต้าสำหรับเกอิต้านะครับบาดเจ็บที่น่องนัดที่ลิเวอร์พูลบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5-0 หลังโดนปอป็อกบาสกัดหนักใส่ก่อนจะกลับมาเล่นได้นัดที่เสมอกับไบรตัน 2-2 แต่ก็ต้องโชคร้ายมาบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าอีก ซึ่งคล็อปยืนยันว่าเกอิต้าจะต้องพักไปอีกสักระยะ และคาดว่าน่าจะหายไม่ทันเจออาร์เซนอลสุดสัปดาห์นี้ คนที่ 6 ซาดิโอ มาเน่เป็นนักเตะหงส์แดงอีกรายที่บาดเจ็บจากเกมทีมชาติในเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนแอฟริกา นัดที่เซเนกัลเสมอกับโตโก 1-1 ซึ่งซิเซ่เทรนเนอร์ทีมชาติเซเนกัลบอกว่ามาเน่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงอะไร และคล็อปก็หวังว่าจะฟิตทันลงดวลปืนใหญ่ได้เช่นกัน คนที่ 7 เจมส์ มิลเนอร์แข้งสารพัดประโยชน์เดี้ยงมาจากเกมชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5-0 หลังจากเสียจังหวะเองนะครับจนได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า ซึ่งคล็อปหวังว่ามิลเนอร์จะกลับมาได้หลังเกมโปรแกรมทีมชาติ แต่จนถึงตอนนี้เจ้าตัวยังไม่ได้ลงซ้อมเลย คนที่ 8 โจโกเมสสำหรับโกเมสนะครับไม่มีชื่อในนัดที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดและเวสต์แฮมเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่น่องและเป็นที่คาดกันว่าเขาอาจจะต้องพัก 2-3 สัปดาห์ซึ่งปราการหลังชาวเมืองผู้ดีนะครับน่าจะกลับมาได้ในอีกไม่นานแต่เกมที่พบกับอาร์เซนอลอาจจะยังเร็วเกินไป คนที่ 9 เคอร์ติสโจนสำหรับเคอร์ติสโจนนะครับไม่ได้ลงเล่นในเกมเจอแอตเลติโกมาดริดเพราะมีอาการบาดเจ็บที่ตาในระหว่างซ้อมโดยตอนแรกนะครับเชื่อว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่แต่ก็ต้องมาพลาดนัดเจอเวสต์แฮมไปอีกอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าเคอร์ติสโจนจะกลับมาช่วยหงแดงได้หลังผ่านช่วงเบรกโปรแกรมทีมชาติไปแล้ว ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมคลิปของเราจนจบถ้าหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ